ลูกนั้น ทำดีเองลูกนั้นรักษาศีลเองทานเองรักษาศีลเองภาวนาเองนั่นเลยคือมหาบุญมหากุศลของลูกนะ บุญไม่ได้อยู่ที่วัดนี่ บุญไม่อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่บุญอยู่ตัวของลูกทุกคนนั่นทำเอาที่พระเจ้าสอนแล้วนี่ทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีนี่เอาให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปกราบไปไหว้ตัวนั้นจะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ได้ถ้าพระรูปนั้นท่านเป็นพระเป็นสมณะแท้ ได้เหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวก หรือพระที่ปัจจุบันนี้ที่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนั่นคือพระคือสมณะแท้หากยังไม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ยังไม่ถึงมรรคถึงผลหลุดพ้นไปแต่นี่ทางเดินถูกต้องดีงามศีลสมาธิปัญญาเรียกว่ามรรคแปดศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิทำเถิดลูกกราบเถอะ ในบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นปูชนะไอ้ปูชนียบุคคลอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ผู้ที่น่ากราบน่าไหว้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะท่านก็มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล เราก็มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลสองพลังใหญ่เข้าหากันเป็นพลังที่จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะอันนี้ใจเราเป็นบุญเป็นกุศลแต่ใจพวกโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเป็นบาปอกุศลเนี่ย นั่นมันคนละโลกนี้ไม่ได้มาจากจ้องไม้โคจารบุคคณะนะหรือจะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีกก็เหมือนที่คอมเมนต์กันมานั่นแยกแยะด้วยหลวงปู่หมายถึงพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกที่ปลอมบวชโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมีเมียมีผัวมีอะไรสารพัดนี่พวกแม่ชีก็มี อะไรล่ะมาถือศีลแปดวางมาตรเทศนาสั่งสอนคนนั้นคนนี้แต่ เบื้องหลัง รับไม่ได้ พระก็เหมือนกันนั่นแหละโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมาเทศนาสั่งสอนคนนั้นคนนี้เบื้องหลังรับไม่ได้ก็เห็นไอ้รูปนี่ ลูกเห็นไหมล่ะ โอ้มีเงินตั้งเป็นร้อยล้านพันล้านเอาไปฝังไว้ก็มี โน่นจนถึงระดับไหนล่ะมากราบมาไหว้เงินจิตใจของเขากลุ่มนั้นเขาเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ พอก็จะถามลูกทุกคนนั่นแหละนั่นจิตไม่มีความเมตตา จิตไม่สนใจใยดีกับคนอื่นด้วยเหตุที่ว่าจิตเป็นบาปอกุศล ไม่รู้บุญไม่รู้บาปแต่จิตใจเขาเป็นบาปอกุศลแต่เขาไม่รู้มีแต่ความอยากดึงเข้ามาดึงเข้ามาเห็นไหมล่ะเป็นร้อยล้านพันล้านเราก็เห็นอยู่นี่ฝังดินไว้ก็มีทั้งทองคำทั้งอะไรมาเห็นไหมล่ะ น่าสลดหดหู่ไหม ไหนล่ะ ที่ลูกไปกราบไหว้บูชานั้นว่าเป็นบุญเป็นกุศล หลวงปู่ก็จะถามลูกทุกคนนี่นะหรือถามชาวพุทธเราทั่วโลกนี่แหละ เขาก็บอกหน้าที่นะเราก็ต้องดูแลท่านก็เป็นพระเป็นสมณะถ้าใช่ถ้าท่านเป็นพระเป็นสมณะแต่ท่านเป็นพระเป็นสมณะสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันถ้าเกิดว่าเขาปลอมบวชล่ะเป็นแต่ถีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกทำลายศาสนาล่ะพวกเราไปกราบไปไหว้กลับ เป็นกรรมอีกต่างหาก เป็นภัยกับตัวเองอีกต่างหาก บางทีก็เป็นภัยกับลูกสาวอีกบางทีก็เป็นภัยกับตัวเอง ต้องเสียเนื้อเสียตัวให้พวกเตระถีนอกรีดนอกรอยที่พวกมหาโจรปล้นศาสนาที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนั่น หนูต้องแยกแยะด้วยนะที่เราพูดนี้เราไม่ได้ประมาทจาบจ้วงเพราะเป็นครูจารย์บุคคณะนะที่เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์สาธุยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมรวมกันที่ธรรมที่วินัยที่สามัคคีปองดองกันที่เป็นพละกำลังใหญ่ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันที่ทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกาไม่ใช่ว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนี่พระออกมาก็ทะเลาะกับโยมโยมออกมาก็ทะเลาะกับพระไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฏฐิมานะ ธรรมวินัยมีอยู่นะลูกนะพระก็อยู่ในพระวินัยที่227ข้อก็เอาให้ได้ที่พันข้อในบุพสิกขาก็เอาให้ได้ที่ลูกนั่นน่ะให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เวลาทางอุบาสกาเขาตำหนิมาแล้วก็วกเข้ามาที่ปั๊บนี่เราผิดพระวินัยข้อไหน สมบูรณ์บริบูรณ์ไหมเราเป็นพระปิฎกนะที่สมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เมื่อวกกลับมาเห็นโอ้ศีลเราบริสุทธิ์พุทธผ่องไม่เคยจับเงินจับทองนี่ไม่เคยขุดดินดาหญ้านี่ ถ้าใครจับเงินจับทองก็แสดงว่าประมาทพระพุทธเจ้า เหมือนกับลบล้างพระพุทธศาสนาเลยนั่นน่ะ ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กรรมหนักไหมลงมหาเวจีนรกนู่นน่ะ ขุดดินดาหญ้าก็เหมือนกันนั่นถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระเจ้าพระองค์ทรงห้ามแล้วนะ นั่นน่ะ ห้ามขุดดินดาหญ้าห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองห้ามผ้าของเขียว สารพัดที่พวกเราไม่ยอมฟัง เห็นไหมล่ะจิตใจมันไปเปลี่ยนเป็นผีจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไงหรือพวกเราไปกราบไปไหว้จิตใจเขาเป็นมหานรกอเวจีอยู่แล้วจะได้บุญและกุศลเหรอหลวงปู่ก็จะถาม นั่นแหละนี่คือความเป็นจริง นั่นผู้ที่สมควรกราบไหว้เป็นปูชนียบุคคลก็คือพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวก นั่นเห็นไหมล่ะสมควรกราบสมควรไหว้ ไหว้ที่ไหนก็ได้บุญไหว้เดี๋ยวนี้ก็ได้บุญเดี๋ยวนี้ กราบปั๊บพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้ากราบปั๊บธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้ากราบปั๊บสังโฆเมนาโถพระพุทธเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เห็นไหมล่ะก็พาลูกว่าอยู่นั่น ตลอดตลอดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเราไม่ได้กราบสถานที่จุดนั้นเปล่าประโยชน์เหม็นกราบหลวงปู่หลวงตารูปใดก็ตามพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเหมือนกับเรากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดตลอดนี่ได้บุญมากได้อานิสงส์มากเราไม่ได้กราบกับพระรูปนั้นนี่เรากราบนู่นตรงต่อนี่พระพุทธเจ้านู่นเห็นไหมล่ะ นี่มันจึง ไม่งั้นมันก็จะทำให้เรานี่ด่างพร้อยไปด้วยนะลูกนะ เหมือนกับพวกเรานี่ทำลายศาสนาร่วมกับพระรูปนั้นรูปนั้น เป็นสิ่งที่เลวทรามไม่ใช่สิ่งที่ดี นี่แหละที่หลวงปู่ออกก็เรื่องนี้แหละ นี่ก็เห็นไหมหมู่คณะว่าเรานั่นก็ว่าสุริกาว่าเรานั่นน่ะหลวงพ่อน้อยถ้าพูดอย่างนี้ก็จะมีพระสักรูปเหรอที่จะอยู่ในประเทศไทยนี่ก็อนุโลมที่แค่เพียงใช้เงินใช้ทองเฉยๆก็อนุโลมที่ จับจ่ายใช้เงินใช้ทองก็อนุโลมเพราะปัจจุบันนี้ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสมัยใหม่ใช้โทรศัพท์ก็ธรรมดาก็อนุโลม ขุดดินดาหญ้าก็อนุโลมขับรถก็อนุโลมมันสมัยใหม่ พุทธเจ้าอนุโลมเหรอ ในกายภาคหน้าในภายภาคหน้าต่อไป เราตถาคตประกาศไว้นะให้อนุโลมเพราะสมัยใหม่ ขอให้พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองได้ขอให้พระกินข้าวได้ทุกเวลา ขอให้พระมีเมียได้ขอให้พระขับรถได้ขอให้พระใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปได้มีเหลือในบัญญัติ ถ้าสมัยใหม่มันตายไม่เป็นเราก็ไม่ว่าหรอกลูกนั่นก็เห็นแต่เกิดแก่เก็บตายเหมือนเดิม เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องพระธรรม ไม่เชื่อ ว่าบุญมีบาปมีนรกมีสวรรค์มี ไม่เชื่อแต่บวชเพื่อทำมาหากิน นั่นนะ ที่หลวงปู่ออกสู้ก็เรื่องนี้แหละ เราต้องการที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัย เราอยากเห็นพระดีมารวมตัวกันนั่นอยากเห็นอุบาสกาดีมารวมตัวกันที่ทำที่วินัยนี่จบตรงนี้ เราอยากเห็นนี่ที่เราออกนี่ใครจะว่าใครจะด่าเราเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เราถือว่าพวกที่ขุดดินดาหญ้าพวกใช้เงินใช้ทองพวกประมาทหลักพระวินัย หลวงปู่ถือว่าพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยหลวงปู่พูดอย่างนี้นะ หลวงปู่ตรงหน่อยนะ ลูกหลานเข้าใจด้วยนะหลวงปู่ไม่ไปลงนรกกับหมู่นะอย่าลืมว่าหลวงปู่เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้เป็นฆราวาสนู่นนะหลวงปู่ไม่สามารถอยู่ทางโลกได้ก็เพราะว่าหลวงปู่เห็นนรกเลวตั้งแต่เป็นฆราวาสเห็นสวรรค์ได้เป็นฆราวาสนรกนี่ใครไปตกบ้างพวกพระมีกี่จำพวกที่ไปตกนั่นใครไปตกบ้างล่ะ ไหนล่ะเกจิอาจารย์ดังๆดังเท่ากับพระเทวทัตไหม หลวงปู่ก็จะถามเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกับพระเทวทัตไหมล่ะ ทำไมจึงจะไม่สามารถตกนรกได้ ตราบใดที่ยังไม่ใช่อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันย่อมที่จะตกนรก นี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะลูกนะอย่าค้านที่ลูกอย่าค้านหลักธรรมหลักวินัยที่ทำบุญมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามลูกนั่น ถ้าจิตบั้นปลายสุดท้ายไปยึดบาปอกุศลก็ตกนรกปั๊บ แต่ถ้าโสดาบันปิดอบายภูมิ7 ชาติไม่มีชาติที่8อีก3 ชาติชาติเดียวเข้าสู่มหาปรินิพพานเลยนั่นเห็นไหมล่ะนั่นพิจารณาแต่ตองดูที่ถ้าเราค้านหลักธรรมหลักวินัยเราก็ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นี่เดี๋ยวพวกเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้สมัยใหม่ก็อนุโลมเถอะท่านก็มีท่านจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ต้องโทรหาคนนั้นคนนี้โทรหาใครล่ะ โทรหากิ๊กหาก๊อกกันเหรอเป็นพวกทำลายศาสนาอย่างนั้นเหรอ เหมือนกับฆ่าพ่อตัวเองอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ววางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยนะ นี่ตัวแทนของเราตถาคต เห็นไหมล่ะ หลักธรรมหลักวินัยนี้เลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเมื่อเราตถาคตจากพวกเธอไปแล้ว พวกเธออย่าคิดว่าศาสดาจากไปธรรมวินัยจักเป็นศาสดาของพวกท่านทั้งหลาย เห็นไหมล่ะ